พอดีผมเพิ่งออกจากเรือนจำมาครับ
อืมค่ะ
อืมค่ะ
แล้วทีนี้พอดีบังเอิญไปเจอคนคนหนึ่งอยู่ในเรือนจำอะครับพี่
อืม
อืม ค่ะ
แล้วเขาเป็นคนที่เข้ามาทำให้เราแบบว่ามีความสุข ณ จุด ๆ นั้น
ค่ะ
แล้ว แล้วเกิดความสัมพันธ์กันที่แบบว่า เป็นผู้ชายชอบกับผู้ชาย อะไรอย่างเงี้ยครับพี่
อืม Club Friday.
แพ้ภัยคนใกล้ตัว
สายนี้ค่ะ คุณหน่อง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะค่ะ
ค่ะ มา แพ้ภัยคนใกล้ตัวค่ะ หน่องเกิดอะไรขึ้นคะ
ครับ พอดีผมเพิ่งออกจากเรือนจำมาครับ
อืมค่ะ
อืมค่ะ
แล้วทีนี้พอดีบังเอิญไปเจอคนคนหนึ่งอยู่ในเรือนจำอะครับพี่
อืม
อืม ค่ะ
แล้วเขาเป็นคนที่เข้ามาทำให้เราแบบว่ามีความสุข ณ จุด ๆ นั้น
ค่ะ
แล้ว แล้วเกิดความสัมพันธ์กันที่แบบว่า เป็นผู้ชายชอบกับผู้ชาย อะไรอย่างเงี้ยครับพี่
อืม
แต่หน่องเองไม่ได้มีแฟนอยู่ก่อนแล้วถูกไหมคะ?
ไม่ได้มีครับพี่ครับ
อืม โอเคค่ะ
อืม ๆค่ะ ค่ะ คือถ้ามีแฟนอยู่ก่อนแล้ว พี่ก็รู้สึกว่า เอ๊ะ เรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องยากเหมือนกันเนาะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามทีที่เราก็ต่างคนต่างโสด และเราก็ไป การเริ่มต้นความสัมพันธ์มันไม่เกี่ยวค่ะว่าจะไปเริ่มต้นตรงไหน แล้วสิ่งที่มันเป็นปัญหาคืออะไรคะหน่อง?
คือตอนนี้ผมคิดว่าระหว่างทางเนี่ยมันมีอุปสรรคเยอะจังเลยนะครับพี่ หมายถึงว่าผมไปเยี่ยมก็ไม่ได้ ไปเยี่ยมก็ไม่ได้ ติดต่อได้แค่ทางจดหมาย อะไรอย่างเงี้ยครับ มันเป็นรักระยะไกลที่ทำให้เรารู้สึกว่า ทำไมมันมีแต่อุปสรรคจังวะ หรือเรา เราไม่ควรจะรอดี หรือเราไปต่อดี
ทำทำไมเราถึงไปเยี่ยมไม่ได้อะคะ ปก ปกติเขาจะมีแบบ
เออ
วันให้ญาติเข้าไปเยี่ยม อะไรงี้เปล่า?
เราเคยอยู่ในนั้นแล้วครับผม กรณีเคยอยู่ในนั้นเขาจะไม่ให้เราไปเยี่ยมครับ
อ๋อ
อ๋อ
ค่ะ
อือๆ
ต่อได้แค่ทางจดหมาย อะไรอย่างเงี้ยครับ
ความรักที่เกิดขึ้นในนั้น เราผูกพันกันขนาดไหนล่ะคะ เราคบกันนานแค่ไหนคะ?
ปีหนึ่ง เกือบปีหนึ่งได้ครับ ปีกว่า ๆ ครับ
หน่องกังวลเรื่องอะไร?
ก็ กังวลเรื่องแบบระยะทาง หรือกลัวปัจจัยอื่น ๆ ที่แบบว่าอยู่รอบ ๆ ตัวเขา อะไรอย่างเงี้ย กลัวเขาแบบว่า
อืม
เอ๊ะจะไปมีอะไรกับใครไหมนะ หรือว่าจะมีคนใหม่หรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย
พี่ว่าเอาจริง ๆ นะคะหน่อง คนรักกันเนาะ ไม่ว่าจะเป็นในสภาพแบบที่หน่องเป็น หรือจะเป็นคนอยู่ข้างนอก
ค่ะ
หรือจะอยู่ที่ไหน
ครับ
มันก็จะมีความสัมพันธ์ทางไกลต่างประเทศต่างชาติอะไรกันเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
อืม ๆ
ครับ
ทุกคนก็อยู่บนความเสี่ยงด้วยกันทั้งนั้นน่ะค่ะหน่อง
ค่ะ
โอกาสในการที่เราไม่รู้ว่าอีกคนจะไปเจอใครวันไหนเนี่ย มันเป็นกันทุกคน
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าอยู่ข้างในหรืออยู่ข้างนอก
และ จริง แล้วเวลาที่มันมีเงื่อนไขอะไรแบบนี้เนี่ย คือส่วนใหญ่แล้วก็ต้องเจอกันกับคนที่เรารักมากพอจะเดินหน้าต่อสู้กับทุกเงื่อนไขไง ใช่เปล่าคะ
ครับ
แต่ตอนนี้เหมือนกับหน่องกลัวว่า การที่หน่องออกมาอยู่ตรงนี้ แล้วเขาอยู่ตรงนั้นต่อ มันสามารถจะพังความรักของเราได้
เพราะมันมีสัญญาณอะไรเหรอคะ ที่ทำให้หน่องรู้สึกเป็นกังวล หรือว่าไม่แน่ใจในตัวเขา
อืม ด้วยความนอยของตัวเองครับ หมายถึงว่าแบบเป็นคนชอบคิดไปเองว่าเขาจะเป็นอย่างงี้ไหมนะ อย่างงั้นไหมนะ
อืม ความมโนเนี่ยมันทำให้เราสร้างอะไรขึ้นมาได้ทุกอย่างเลย
ค่ะ
คือประเด็น หมาย หมายถึงว่าแบบเราจะ move on จากความพลัดพรากจากตรงนี้ได้ไหม หรือว่าที่ว่าเราห่างกัน อะไรอย่างเงี้ยครับ เออบางที
อืม
ก็คือไม่ได้อยากตัดเขาไปเลยนะครับ แต่หมายถึงว่า เราจะต้องทำตัวยังไง ตอนนี้เหมือนคนแบบว่าไม่อยากออกไปไหน หมกมุ่นอยู่กับเรื่องเขา อะไรประมาณเนี้ยครับ
ปัญหาสำคัญมันอยู่ตรงที่ว่าเรารักกันจริงหรือเปล่าต่างหากล่ะ
อืม
ครับ
ซึ่งถ้า
ค่ะ
ก็คือ
เรารักกันจริงเนี่ย ความรักกันจริงไม่ได้หมายความว่าจะทำให้เราตั้งใจจะอยู่เพื่อรออย่างเดียว แต่ความรักกันจริงจะทำให้เรามั่นใจในตัวเขาด้วยว่ามันจะไม่เกิดอะไรขึ้นเราจะไปคิดสิ่งที่เป็นลบๆให้มันแบบชีวิตมันดูแบบว่าแย่ลงไปทำไมอะ
ครับ
แล้วมันจะเสียเวลาชีวิตด้วย อัน อันหนึ่งเนี่ย หน่องบอกว่าหน่องเพิ่งออกจากเรือนจำ สิ่งที่ควรทำคือเราลองปรับตัวเพื่อจะอยู่ชีวิตกับชีวิตนอกเรือนจำ
ครับ
สร้างอนาคตดีๆไว้รอกัน
ใช่
หรือสมมุติว่าวันนั้นนะออกมานะ แล้วเราพบว่าอ๋อเขาไม่ได้เหมือนเดิมนะ
ค่ะ
แต่เราก็ยังมีชีวิตที่ดีของตัวเราไงคะ
เพราะอุตส่าห์สร้างมาตั้งแต่วันที่เราออกมาแล้ว
ใช่ ใช่
ใช่
อืม
นี่ก็คิดว่าแบบว่าดี โชคดีแล้วที่เราได้แบบว่าปล่อยตัวออกมาก่อน
ค่ะ
แล้วทีนี้แบบว่า
ใช่ ค่ะ
จะได้มี เราก็ลำบากนะครับ หมายถึงว่ากว่า
ค่ะค่ะ
โดนสังคมยอมรับ หรือว่าปรับตัวได้ หรือว่าจะหางานได้อะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็คิดอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
ถ้าเขาออกมาเนี่ย เขาคงจะเคว้งไม่มีอะไรทำ อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ค่ะ
อย่างน้อย
แล้วคิดดู
ๆ ก็คิดว่าเรา
ใช่ ถ้าคิดดูว่าออก
ทำออก
ออกมาพร้อมกัน เคว้งพร้อมกันเนี่ย เดี๋ยวก็ยากอีก
ตอนนี้เราสามารถจะลองทำทางอะไรเอาไว้ก่อนเนาะ
ยาก
ใช่ ค่ะ
วันหนึ่งที่เขาออกมาก็เออจะได้ช่วยกัน
ค่ะ
มองโลกในแง่ดีกันไว้ก่อน ก็ยังอยากจะเชียร์ให้แบบเอาน่าเดินไปต่อดูสักตั้งหนึ่ง แต่อย่างที่บอกค่ะ
ค่ะ
ถ้าวันนี้เราตั้งใจทำชีวิตให้มันดีเอาไว้ ต่อให้เขาออกมาแล้วเขาจะเป็นยังไง ชีวิตดีๆมันก็ยังอยู่กับเรานะ ไม่ได้ไปไหน
อยากโทรเข้ามาแล้วก็เผื่อได้มีโอกาสแบบว่าเปิดรายการในนั้น มีคนให้ ให้คนในนั้นฟัง
อ๋อ
สื่อสารไปให้เขารู้ว่า เออ เราก็ยังรอเธอเสมอนะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
อืม
แล้วก็มาตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินด้วยกัน
อืม
พร้อมที่จะดูแล หมายถึงว่าอยู่ข้างในนั้นเขาก็ดูแลหน่องอย่างเต็มที่อะครับ ไม่เคยคิดว่าผู้ชายคนหนึ่งจะทำให้อีกคนคนหนึ่งได้เยอะขนาดนี้
เห็นป่ะ คุยกันแบบนี้มีความสุขจะตาย
ครับ
เนื้อมันไปผลักพลังลบให้เขาทำไม อย่างนี้ดีกว่าค่ะ ดู Club Friday จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
Club Friday.
แพ้ภัยคนใกล้ตัว